สวัสดีครับ วันนี้ก็มาโชว์ปลากัดนะครับ มหาชัยสีน้ำเงินนะครับ เป็นคู่ผู้เมียนะครับ นี่อันนี้ตัวผู้ครับอยู่ข้างล่างนี่ ฟอร์มค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นปลาอายุประมาณ จะเข้า4 เดือนนะครับ3 เดือนอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ถึง4 เดือนนะครับ อันนี้ข้างๆเป็นตัวเมียนะครับ แบบพร้อมรัดครับ ลักษณะของปลาตัวเมียนะฮะ นี่ครับ จะมีเม็ดไข่อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผู้เขาจะเครื่องใหญ่นะครับ เครื่อง อลังการมากกว่าตัวเมียนะครับ แล้วก็สีจะเข้มได้กว่านะครับ ตัวเมียที่มีไข่นะครับ นี่ครับ ข้างๆเขาก็จะเป็น แบบ มีรอยขีดนะครับ รอยขีดข้างๆ แล้วก็จุดไข่ปลาข้างล่างนะครับ ตรงใต้ท้องครับ อันนี้คือปลาที่พร้อมผสมพันธุ์ครับ นี่อันนี้เขาไม่กลัวตัวผู้เลยนะครับ คือเขาพร้อมผสมพันธุ์ครับ ประมาณ4 เดือนครึ่งครับ คือวัยที่พร้อมที่ผสมพันธุ์ อันนี้ก็เลี้ยงอีกประมาณสักเดือนนะครับ ก็จะ ได้ระยะที่มัน พร้อมที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือ6 เดือนครับ ลูกปลาโตมาจะตัวใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากครับ นี่ครับ วันนี้ก็มาฝากแค่นี้ครับ สวัสดีครับ